ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานมหกรรมชุมชนคุณธรรมพลังบวร ในมิติศาสนาระดับภาคใต้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ สุราษฎร์ธานีฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ค่ะ
2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ และนี่คือ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งนอกจากเป็นโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวปฏิบัติของชุมชนคุณธรรมจากทั่วภาคใต้แล้ว ยังเป็นเวทีในการเผยแผ่ วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น
มีทั้งจัดนิทรรศการการนำเสนอผลงานของชุมชนคุณธรรมพลังบวรในมิติศาสนา จากจังหวัดทั่วทั้งภาคใต้ การสาธิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม การแสดงทางศิลปวัฒนธรรม การแสดงวงดนตรีร่วมสมัย การอบรมเชิงปฏิบัติการ การเสวนา และการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชน และกิจกรรมเปิดบ้านคุณธรรม และตลาดนัดคุณธรรม สุราษฎร์ธานี เมืองคนดี มีวินัยใส่ใจส่วนรวม ภายใต้แนวคิดการจัดงาน Moral Market เมืองคนดีพลังความดี สุราษฎร์ธานี
วันนี้ นะครับเห็นความพร้อมเพรียงของ พี่น้องวัฒนธรรม นะครับจังหวัดภาคใต้ทั้ง 14 จังหวัดนะครับ ที่ได้มาร่วมงานวันนี้นำสินค้าต่างๆมานะครับได้สอบถามไปยังเครือข่ายทางด้านศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ย เขาก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มาร่วมงานอย่างน้อยก็เป็นการนำผลงานออกมาเพื่อที่จะแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบว่า งานของเขาเนี่ยจังหวัดนั้นๆนะครับมีอะไรโดดเด่นเป็นการประสานความร่วมมือนะครับต้องอาศัยในส่วนของส่วนราชการต่างๆภายในจังหวัด ที่จะร่วมกันทำงานนะครับเพื่อให้ประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับโดยการนำพลังของบวรเนี่ยครับมาประยุกต์ใช้ในมิติศาสนานั้นเป็นแนวทางสำคัญในการที่จะสร้างสังคม แห่งสันติสุข มีความเกื้อกูล มีความเคารพในพื้นฐานความแตกต่าง มีพื้นฐานของคุณธรรมอันดีงาม อีกทั้งยังสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ที่มุ่งเน้นให้ชุมชนได้ใช้ทุนทางศาสนาและวัฒนธรรม สร้างสรรค์คุณค่าและต่อยอดพลังทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน
น้ำเสนปลาแสวงนะคะ
ชุมชนคุณธรรมพลังบวร